สวัสดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันเทคนิคดีๆ ให้กับเพื่อนๆทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมไปเจอ Serverless ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Cloudflare Worker นะครับ ซึ่ง Cloudflare Worker เนี่ยดียังไงนะครับ ดีเลยอย่างแรกนะครับ การร้องขอ 100,000 ครั้งต่อวันนะครับ หรือว่าฟรี 100,000 Request ต่อวันนะครับ ถ้าเราคูณ 30 ไปก็ ฟรีเดือนละ 3 ล้าน Request ต่อเดือนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็ น่าจะใช้งานได้สำหรับโปรเจกต์เล็กๆ ถึงขนาดกลางนะครับ น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคน ที่สำคัญเนี่ยสามารถทำได้แบบไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับมือทำไปพร้อมๆกันนะครับ ผมก็ได้เขียนบทความเกี่ยวกับการสร้าง LINE Bot ฟรีๆแบบ Serverless ด้วย Cloudflare Worker แบบจับมือทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ อยู่ด้านล่างคลิปรายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ สามารถกดแล้วก็อ่านดูทำตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะจับมันต่อเข้ากับ LINE ของเรากันนะครับ ผมมีแชทบอทที่สร้างไว้ demo เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา Node.js เนี่ยไป deploy บน Cloudflare Worker นะครับ แล้วจะให้บอท มันใช้งานได้นะครับ ตามที่เราเขียนสคริปต์ไว้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างโปรเจกต์แรกกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้ติดตั้ง Wrangler ก่อน Wrangler เนี่ยเป็น CLI ของ Cloud Worker นะ Cloudflare Worker นะครับ ผมก็เปิด CMD ขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นก็ copy npm install ไปได้เลย แต่ว่าผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขออนุญาตข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ ผมจะสร้างโปรเจกต์ไว้ ภายใต้โฟลเดอร์ ดาวน์โหลดนะครับ ผมก็ cd ดาวน์โหลดเข้ามา จากนั้นผมจะล็อกอิน Wrangler นะครับ เพราะว่าผมติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ กดอนุญาต ล็อกอินเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาเขาก็บอกว่าให้เราสร้างโปรเจกต์นะครับ โดยใช้คำสั่ง wrangler init แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ผมจะสร้างไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะสร้างไว้ตรงไหนก็สามารถให้ path มันชี้ไปได้นะครับ ตามด้วยชื่อโปรเจกต์นะครับ my linebot 2ผมขีด 2 แบบนี้นะครับ จากนั้นกด enter เลย เขาก็จะทำการสร้างโปรเจกต์ให้เรานะครับกด yes ไปนะครับ y ให้เราเลือกเป็น hello world example นะครับปุ๊บเขาจะสร้าง template ให้เรา จากนั้นในส่วนของ template ตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น worker only นะครับ จะได้สะดวกต่อการ demo นะครับปุ๊บ จากนั้นเขาจะถามว่าเราจะใช้ภาษาอะไรนะครับ ผมก็จะเป็น JavaScript นะครับ ง่ายๆ กด enter ไปเลย รอมันติดตั้ง dependency สักครู่หนึ่งนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเราไม่ต้องไป config อะไรผ่านหน้าเว็บเลยนะครับ เราสามารถทำที่เครื่องของเราแล้วก็ push ผ่าน Wrangler ขึ้นไปบนคลาวด์ได้เลยนะครับ เขาก็จะถามว่าเราต้องการ deploy application เลยไหมนะครับ ผมจะเลือก no ก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาโค้ดที่เราเซตไว้ไปวางนะครับกด no ไปก่อน จากนั้นนะครับเขาก็จะบอกว่า success นะครับ เป็นการติดตั้งสร้างโปรเจกต์ cd จะสร้างโปรเจกต์ my linebot 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ npm run start นะครับ จากนั้นผมจะเข้าไปที่โฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรา ผมจะเปิด VS Code ขึ้นมานะครับ โดยจะพิมพ์คำสั่งโค้ดเว้นวรรคจุดแบบนี้นะครับ เราต้องเข้าไปโฟลเดอร์ของเราก่อนนะครับ โค้ดเว้นวรรคจุดแล้วกด enter นะครับ เขาจะเปิด VS Code ขึ้นมา นี่แบบนี้นะครับ VS Code Terminal ตรงนี้แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ เราจะใช้ Terminal ผ่าน VS Code แล้วนะครับ เราก็มาดูที่โปรเจกต์ของเรานะครับ นี่เขาก็จะสร้างโปรเจกต์ให้เรียบร้อยนะครับ ชื่อ my linebot 2 ตามที่ผมได้สั่งมันไปนะครับ มี git ignore นะครับ source นะครับ จะมี index.js อยู่ 1 ไฟล์นะครับ จากนั้นให้เราเปิด terminal ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิด terminal ขึ้นมา เปิด cmd ขึ้นมานะครับ เราไม่ใช้ PowerShell นะครับ เราจะใช้เป็น cmd หรือว่า command prompt ในการรันนะครับ อ่ะ เลือก command prompt ขึ้นมา จากนั้นนะครับให้เรา copy คำสั่ง wrangler secret push channel secret นะครับ เราจะส่ง channel secret line เข้าไป นี่เราก็วางแบบนี้ แล้วก็กด enter เลยปุ๊บ เขาก็จะถามว่าให้คุณใส่ value secret นะครับ แล้วก็ไปที่ line developer เลือกมาที่ basic setting นะครับ เลื่อนลงมาจะเจอ channel secret นะครับ กด copy แล้วก็วางค่าลงไปแบบนี้เลย จะเป็นดอกจันแบบนี้นะครับ แล้วกด enter ส่งขึ้นไป โอเคนะครับ อัปโหลดเรียบร้อยนะครับ Channel Secret จากนั้นนะครับเลือก อีกอันนึงนะครับเป็น Channel Access Token นะครับ ก็ Copy มา แล้วก็วางลงไปเหมือนเดิมนะครับ เขาก็จะให้ใส่ value เราก็ไปที่ Line Developer แล้วก็ Messaging API เลื่อนลงมานะครับ จะเจอ Channel Access Token อยู่ด้านล่าง กดปุ่ม Copy แล้วก็ วางลงไป กด Enter ส่งมันขึ้นไปนะครับ เขาก็จะบอกว่าอัปโหลดเรียบร้อยนะครับ success ขั้นตอนถัดไปนะครับโค้ดจุดอันนี้เราเปิดไปแล้วนะครับ ให้เอาโค้ดไปวางนะครับ ผมก็จะ copy ไปเลย ไปวางแทน ไฟล์ index.js นะครับ นี่ผมก็วางทับลงไปเลยนะครับ แบบนี้ โค้ดนี้ก็ทำงานง่ายๆครับ ก็คือเวลาเรา ส่งอะไรไปก็ให้บอทมันตอบกลับมาเป็นประเภทที่เราส่งไปนะครับ ส่งวิดีโอ ส่งสติกเกอร์ ส่ง location ส่ง text ส่ง image ให้มันตอบกลับมาแค่นั้นนะครับ เป็น demo ให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ ง่ายๆ อ่ะพอเราเอาวางลงใน index.js เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าสู่ขั้นตอน deploy นะครับคำสั่งเดียวเลย wrangler deploy นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลิงก์ที่เป็น https เนี่ยไปวางใน Line Developer เพื่อใช้งาน webhook กันนะครับ อ่ะ deploy กัน กด enter ปุ๊บ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ที่เป็น https นะครับ นี่ mylabot 2 james เอี่ยมพัน worker dev นะครับ อันนี้คือชื่อของผม ทีนี้เราลองกลับมาดูใน Cloudflare Worker นะครับ เห็นไหมครับ จะมีโปรเจกต์ถูก deploy ขึ้นมานะครับ ก็คือ my linebot 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เรา deploy มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะมีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการใช้งาน Worker ของเรานะครับ บอกโดยละเอียดเลยนะครับ real time ด้วยนะครับ ตรงนี้ Setting นะครับ นี่เราสังเกตดู จะมี Channel Access Token Channel Secret ที่เรา push ขึ้นมานะครับ จะเก็บอยู่ใน Setting ตรงนี้เราสามารถกดแก้ไขได้นะครับ URL ของเราตรงนี้ให้เรา Copy นะครับ แล้วนำไปใส่ใน Webhook Line Developer นะครับใน Webhook URL ตรงนี้ วางลงไป นะครับ เดี๋ยวต้องเอา HTTPS มาใส่นะครับ ต้องเป็น HTTPS นะครับ วางลงไปปุ๊บ จากนั้นเปิดใช้ webhook นะครับ แล้วกด verify ปุ๊บ จะขึ้น 200 นะครับ 404 แบบนี้ก็ถูกต้องแล้วครับ เพราะว่าในการใช้งานเนี่ย ในโค้ดของเรา index.js นะครับ จะมี path เพิ่มเติมก็คือ /webhook นะครับ เราต้องใส่ต่อท้าย URL ไปนะครับ กด edit นะครับ แล้วก็ /webhook แบบนี้นะครับ อย่าลืมช่องว่างด้านหน้าด้วยนะครับ ไม่งั้นจะ error นะครับ /webhook จากนั้นกดอัปเดตแล้วกด verify อีกหนึ่งรอบนะครับ จะขึ้น success แบบนี้นะครับ อย่าลืม /webhook นะครับ จากนั้นผมจะลองทดสอบโดยการส่งสติกเกอร์ไปปุ๊บ เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกว่าคุณส่งข้อความประเภทสติกเกอร์นะครับ เพราะว่าโค้ดของเราเนี่ยเช็คว่าเขาลูกค้าผู้ใช้งานส่งข้อมูลข้อความแบบไหนมานะครับ เห็นไหมครับ สังเกตเห็นว่าบอทจะตอบกลับไวมากนะครับ เพราะว่าจะไม่มี cold start นะครับ ก็คือบอท standby พร้อมอยู่ตลอดเวลา ถามปุ๊บตอบปั๊บนะครับ ไวมากๆเดี๋ยวผมจะลอง request ดู refresh ดูนะครับ request ตรงนี้จะเพิ่มนะครับ real time เลยเห็นไหมครับ request จะเป็น 5 แล้ว เรียกว่า real time กันเลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถมาดูเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าเขามี service เยอะมากๆนะครับสำหรับ Cloudflare ด้านซ้ายมือตรงนี้มาดูเพิ่มเติมกันได้นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะทำได้ทุกคนนะครับ ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้หรือว่าทัก line OA ทัก Facebook Fanpage มาสอบถามได้นะครับ ก็ยินดีตอบครับ เนื้อหาในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ